สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูด อะไรถุงเงิน สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของ น้ำมันนะครับผม น้ำมันตะเกียง นะครับผม ก็คือว่า น้ำมันตะเกียงที่ผมจะมาให้ดูเนี่ย มันเป็นน้ำมันตะเกียงที่แบบว่า มาจากไต้หวันนะครับผม มาจากต่างประเทศนะครับผม น้ำมันตะเกียงตัวนี้มันจะไม่มีควันดำนะครับผม แล้วก็จะสารเคมีก็จะน้อยลงนะครับผม เป็นน้ำมัน เขาเรียกว่าน้ำมันพุทธประทีปชนิดพิเศษนะครับผม ปลอดภัยนะครับ 100% นะครับผม ไม่มีกลิ่นด้วยนะครับผม วันนี้ แกะกล่องเลย แกะกล่องเลย นะครับผม ลังหนึ่งถ้ากรุงเทพก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 ประมาณนี้ ก็คือว่า ถ้าซื้อเป็นขวดก็จะอยู่ที่ ขวดละ 200 นะครับผม แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดจะอยู่ที่ 230 250 อยู่ที่ระยะทางนะครับผม เนื่องด้วยว่า มันไกลนะครับผม การขนส่งนะครับผม แต่ถ้าเป็นในกรุงเทพก็จะอยู่ที่ 200 บาทต่อขวดหนึ่ง แต่ถ้าซื้อยกลังก็อยู่ที่ประมาณ 1,100 นะครับผม น้ำมันตะเกียงก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับผม มันก็จะมีหลายยี่ห้อแหละ ที่เขาเรียกว่าน้ำมันตะเกียงที่พุทธประทีปก็จะเรียกว่าพุทธประทีปกัน เป็นน้ำมันตะเกียงใสๆอย่างนี้ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับผม อาจจะเป็น ขวดสี ขวดคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่าฝาจับตรงจุกเนี่ยจะเป็นสีเหลือง สีแดงก็แล้วแต่ อาจจะมีเขียนเป็นภาษาจีน ภาษาอะไรของเขาตรงนี้นะครับผม อันนี้มันเป็นน้ำมันตะเกียงที่แบบไม่ระเหยด้วยนะครับผม อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น บุญแต้มอย่าไปเล่นกล้องพ่อ อย่าไปเล่นกล้องพ่อ ไม่เอา โอเคนะครับผม อันนี้ก็จะมาให้ดู ลังนึงจะมีอยู่ประมาณ6ขวดนะครับผม 6 แกลลอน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  กัน ถามว่า ขวดหนึ่งเขาบอกว่า บางท่านบอกว่าใช้ได้เป็นปีนะครับผม เป็นปีนะครับผม แค่สำหรับไหว้พระเช้าเย็นนะครับผม เป็นปี คือจะมาบอกว่า มันไม่ระเหย ปลอดสารปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ไม่มีควันดำนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดีครับ ติดไฟดี ติดไฟดีเลย ยอมรับว่าติดไฟดีเลยนะครับผม จุดปั๊บติดเลยนะครับผม บางท่านบอกว่าขวดหนึ่งอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งนะครับผม ถ้าสำหรับไหว้พระเช้าเย็นนะครับผมอันนี้นะครับผมที่ผมกะคิดไว้นะ เพราะว่าแต่ผม มาอยู่ต่างจังหวัดแล้วทีนี้ผมก็เลยมาตั้ง ห้องพักครัวเรือนนะครับผมแล้วทีนี้ก็เลยปรากฏว่า ขวดหนึ่งที่ผมใช้อ่ะ มันอยู่ได้ไม่ถึง เต็มที่ที่ผมกะสรร ไม่เกิน3 เดือนอ่ะ2 เดือนกว่า3ไม่เกิน3 เดือนอ่ะ คือว่า ปกติเราแค่ไหว้พระเช้าเย็นใช่ไหมแต่สไตล์ของผมก็คือจะแบบว่า ไหว้พระเช้าเย็นด้วยแล้วก็สวดมนต์ด้วยแล้วก็ กราบพระด้วยก็อาจจะกราบหลายพันกราบอะไรอย่างเงี้ยก็เวลานี้แล้วก็ แล้วช่วงนี้ก็เพิ่มช่วงโรคระบาดนะครับผมก็ได้เพิ่มการไหว้พระในเพิ่มมาอีกในอีกเวลานึงก็คือทั้งหมด3เวลานะครับผม ใน3เวลาก็จะต้องอัญเชิญพุทธประทีปก็คือจุดตะเกียงนั่นแหละพูดภาษาอีกแบบนึงก็คือว่าจุดตะเกียงนั่นแหละนะจุดตะเกียงจุดเทียนนั่นแหละประมาณเนี้ย ก็คือว่า แล้วทีนี้เวลามีชั้นเรียนชั้นอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็ต้องใช้นะครับผม ก็ คำนวณดูแล้วนะครับผม ไม่เกิน3 เดือนนะครับผมไม่เกิน3 เดือนที่ผมใช้นะแต่คนอื่นผมไม่รู้แต่ผม ไม่เกิน3 เดือนจริงแล้วทีนี้ ถ้าเราอยากจะประหยัดนะครับผมอันนี้มาพูดในเรื่องของการที่จะประหยัด ผมลองใช้น้ำมันพืชตามวัดนะครับผมเขาบอกว่ามันเป็นควันดำควันอะไรแต่ผมใช้ ผมเห็นตามวัดเขาจะใช้แบบน้ำมันปาล์มหรือเปล่านะครับผมน้ำมันปาล์มอาจจะควัน ดำเยอะหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมลองใช้น้ำมันพืชของถั่วเหลืองนะครับผม ติดเหมือนกันนะครับผมอาจจะ ติดช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันความเหนียวความหนึบของเขาอาจจะติดช้าหน่อย นะครับผมแต่ว่าติดนะครับผมติดใช้ได้ดีเหมือนกันอาจจะไม่แบบติดไวเหมือนน้ำมันตะเกียงตัวนี้นะครับผมถามว่ามีควันดำไหม มีแต่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆนะครับผม คือนิดเดียวคือจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผม ก็คือในตอนนี้ก็คือว่า ผมลองใช้ดูนะครับผม สมมติว่าน้ำมันสมมติว่าพุทธประทีปของเราน้ำมันตะเกียงของเรานะครับผม เราเทไป คือเทครึ่งต่อครึ่ง ผมเทน้ำมันพุทธประทีปครึ่งนึง เทน้ำมันพืชครึ่งนึงนะครับผมผสมกันไปแล้วจุดติดครับผมติดไวเหมือนกันนะครับผมใช้ได้ดีเหมือนกันแล้วก็ คือเรา มาอยู่สวนนะครับผมเรามาอยู่สวนทีนี้เรา ก็อะไรที่มันพอ ประหยัดได้แล้วก็ประหยัดเนาะในช่วงนี้ก็คือว่า ก็คือจะมาพูดในเรื่องของว่าน้ำมันพืชสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมใช้ตะเกียงอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาอันนี้สำหรับในครัวเรือนนะสำหรับในครัวเรือนแต่สถานธรรมก็ควรใช้แบบนี้แหละเพราะว่ามันติดง่ายแล้วก็เวลามีสถานธรรมต่างๆเวลามีงานใหญ่ต่างๆเราก็ต้องจุดให้มันติดเร็วแล้วก็ ดูการดูแลรักษามันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเราเป็นครัวเรือนอ่ะ เราดูแลอยู่แล้วนะครับผมอันนี้สำหรับเราดูแลอยู่แล้วเมื่อเราดูแลอยู่แล้วนะครับผมเราจะ นั่นยังไง ก็คือว่าผมก็ดูแลของผมอ่ะผมก็ดูแลตะเกียงของผมผมก็ขัดตะเกียงของผมไปนะครับผม นะครับขัดตะเกียงของผมไปเดี๋ยววันนี้ก็จะขัดตะเกียงนะครับผมปรับกล้องแป๊บนึงโอเค ไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเห็นเลยโอเค นะครับก็ มาลองใช้ดูคือ อันนี้ไม่ได้ซื้อหรอกมีญาติธรรมบริจาคมานะครับผมบริจาคมาเพราะว่าผม ใช้มาแล้วทีนี้3 เดือนไปซื้อ3 เดือนไปซื้อ3 เดือนไปซื้อแล้ว มันไปซื้อไก่อะครับมันไปซื้อในตัวเมืองนะครับผมพอไปซื้อในตัวเมืองปั๊บมันก็ต้องใช่ไหมนู่นนี่นั่นอีกใช่ไหมก็เลยคิดว่าแบบนี้ น้ำมันพืชแบบนี้สะดวกรวดเร็วทันใจแล้วก็ หาซื้อได้ใกล้ๆนะครับผมแล้วก็จุดใช้ได้เหมือนกันหรือจะใช้น้ำมันพืชอย่างเดียวเลยก็ได้บางทีผมก็ใช้น้ำมันพืชเพียวๆนะครับผมกล่าวว่าผมจะใช้น้ำมันพืชเพียวๆแหละแต่ญาติธรรมเขาเอามาบริจาคก็เลยใช้นะครับผมเลยก็เลยใช้ตัวนี้ แล้วทีนี้ก็เลย ชั้นเรียนมันเยอะขึ้นแล้วก็ เปิดมากขึ้นนะครับผมบุญแต้มช้อปปิ้งก็ได้นะครับเหมือนแต่ราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับผมตีไปประมาณสักกะลอนละ300นะครับผมแต่ถ้า กะลอนละประมาณตีไปนะครับผมกะปริมาณไปนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ที่ผมดูนะอยู่ที่260ค่าส่งอะไรอีกล่ะใช่ไหม จะมาบอกว่าน้ำมันอันนี้สามารถใช้ได้นะครับผมแก้ขัดไปหรือว่าจะใช้ตลอดเลยก็ได้แล้วก็ประหยัดด้วย เพราะว่าที่ใช้มา อันนี้ประหยัดจริงเพราะว่าอยู่ได้นานนะครับผมอยู่ได้นานจริงนะครับผมใช้มากี่เดือนแล้วอ่ะ น่าจะเกิน 3-4 เดือนแล้วแหละเนี่ยยังไม่หมดเลยนะ ยังไม่หมดเลยนะครับผม ใช้ได้นานใช้ได้นานจริงตัวนี้ นะครับผมน้ำมันพืชเพราะว่าข้าวเหนียวข้าวหนึบจุด ถามว่าเปื้อนมันเปื้อนไหมมันจะแบบว่า ไม่มีคนดำบอกอย่างนี้กันว่าคนดำน้อยมากเขามีคนมาบอกว่าน้ำมันพืช มันจะมีคนดำจริงๆแล้ว เราลองเลือกใช้น้ำมันพืชที่มันแบบ เกรดดีๆหน่อยละกันเป็นน้ำมันพืชที่แบบว่าน้ำมันถั่วเหลืองนะ คือผมเห็นตามวัดตามวามันเขาใช้เป็น น้ำมันปาล์มนะครับผมที่เห็นควันดำหรืออาจจะเป็นด้วยหลายเหตุปัจจัยมั้งอาจจะเป็นเพราะว่า คนเยอะด้วยแล้วก็ ในการดูแลรักษาอาจจะไม่ได้ทั่วถึงนะครับผมแต่ว่าเราอยู่ใน สถานครัวเรือนก็คือว่า เราดูแลเองก็สามารถใช้ได้อาจจะเหนียวหนึบหน่อยแต่ไม่มีควันดำน้อยนะครับผม แล้วก็อาจจะมีแบบว่ามันเป็นละเหมือนเป็นแบบว่าละออง คราบอะครับคราบเขียวๆมันจะมาติดอยู่ตรงตะเกียงปลาย ตะเกียงข้างบนหน่อยหนึ่งนะครับผมก็มันเป็นเรื่องลักษณะแบบว่า ไอระเหยของเขาคือมันเหนียวหนึบนะครับผมแต่ถ้าตัวเนี้ยถ้าใครไม่ขัดไม่ได้แบบว่า ขัดสนจริงๆหรืออะไรจริงๆนะครับผมไม่ได้คือมีเงินเดือนอะเอาง่ายๆว่ามีเงินเดือนก็ไม่ได้อะไรก็ซื้อมาใช้ ยอมรับว่าอันนี้ใช้ดีจริงยอมรับนะครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับผม บางยี่ห้อก็ น้ำเป็นขวดแบบนี้เหมือนกันอาจจะเป็นสีอย่างอื่น หรือว่าสีขาวๆนี่แหละแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีแดงสีเหลืองสีส้มสีอะไรก็แล้วแต่ ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้ดียอมรับว่าใช้ได้ดีนะครับผมติดง่าย ติดดีนะครับผม ติดดีจริงๆนะครับผม ก็ เราบอกคร่าวๆอย่างนี้ว่า แท้จริงแล้วมีคนสงสัยมาว่าทำไมถึงมาทำทำไมถึงทำคลิปใช่ไหมเพราะว่าหลายคนจะสงสัยว่าน้ำมันพืชนี้สามารถจุดได้ไหมจุดได้จริงครับตอบโจทย์ให้แล้วนะครับว่าน้ำมันพืชสามารถใช้ได้ ควันไม่ได้ดำฟุ้งขนาดนั้น ควันมีควันดำมีแต่ควันดำมีน้อยนิดจริงๆน้อยนิดจริงๆครับผมนะครับผมอาจจะ แต่ไส้ของเขาคือด้วยความที่มันเหนียวหนึบ เราจะต้องทำความสะอาดไส้หน่อยนะครับผมก็คือเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งหรือว่า2อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับอาจจะต้องตัด ครับเพราะว่ามันเหนียวหนึบมันก็จะแข็งพอไส้แข็งการจุดมันก็จะติดยากหน่อยนึงมันติดแต่มันติดยากนะครับผมมันจะไม่เหมือนน้ำมันสีขาวก็คือจุดปั๊บแล้วฟุ้งเลยนะครับผมมันจะแตกต่างกันหน่อยนึงแต่ ราคาล่ะอันนี้อยู่ที่50 บาท55 60อยู่ที่เท่านี้แต่สีขาวนี่อยู่ที่ราคา230นะครับผม230นะครับผม230มันแตกต่างกันเป็นร้อยเลยนะ มันเป็นร้อยเลยนะแล้วลักษณะการใช้อายุการใช้ เวลาการใช้ของเขา อันนี้นานกว่าหมายถึงว่า หมดช้ากว่า แต่อันนี้หมดเร็ว นะครับผมหมดเร็ว นะครับ หมดเร็วจริงอาจจะแต่ไส้ของเขาคือด้วยความที่มันเหนียวหนึบ เราจะต้องทำความสะอาดไส้หน่อยนะครับผมก็คือเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งหรือว่า2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับอาจจะต้องตัด ครับเพราะมันเหนียวหนึบมันก็จะแข็งพอไส้แข็งการจุดมันก็จะติดยากหน่อยนึงมันติดแต่มันติดยากนะครับผมมันจะไม่เหมือนน้ำมันสีขาวก็คือจุดปั๊บแล้วฟุ้งเลยนะครับผมมันจะแตกต่างกันหน่อยนึงแต่ ใช้ได้นานกว่าตัวนี้แล้วก็ถูกด้วยนะครับลองมาใช้ดูก็น้องเลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย